นะครับ วิธีการจับกบ เอาน้ำออกแล้วค่อยจับนะครับ
กินเหล้าไปด้วย
คนเรียนก็เรียนเอา เรียนเอา
กบ บนดอย นี่ คนหล่ออยู่นี่ โอ้ แม่
ลูกก็อย่าๆ ซะ
เนี่ย ไปหมดแล้ว
หวย
บอกฟาดอยู่
โอ้ มันกำลังเยอะๆ อยู่ตรงนี้
ทากเยอะจริงๆ นะครับ
เร็วๆ นี่นะ หาวิธีหากบหาปลา
หากบ
วิธีหากบหาปลา
โอ้โห ดูนี่นะ ตัวใหญ่มากเลย โอ้ นี่ โอ้
ทากก็เราตู่เก้าแล้วเสื้อกงนะโห
วิธีนี้ครับ ตัวใหญ่มาก
โอ้โห ดูนะครับ โอ้โห บ่อนี้เรียบร้อยนะครับ ได้สองตัว ไปต่อครับ มา น้ำไหลเล็กน้อยนี่ครับ หาแต่ละบ่อเอา หาบ่อ หาบ่อที่มีปลา มีกบ มานี่ มา เอาแล้วนะครับ บ่อนี้ เริ่มแล้ว เริ่มเอาน้ำออกนะครับ เอาน้ำออกก่อน สองคนจะได้วาย จับกบแล้ว
ว้าว
น้ำแห้งแล้ว เอากบก่อน ฝั่งนี้ยังไม่แห้ง
เนี่ย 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 ในน้ำตัวใหญ่ไทย
โอ้ ทากเยอะจริงๆ นะครับ นี่นะครับ โอ้
ได้เลย
โอ้โห โคตรใหญ่ครับ
เดี๋ยวมันจะมาขาย โอ้ย
กบ
ดูกบ ดูกบ
บนดอยนี่มีกบตัวน้อย โอ้ เขาติดเฉยมา
ดูกบนะครับ ถุงกบอยู่ไหนแล้ว ไปทางก่อน
นี่ครับ ไอตัวอะไรวะ ตัวนี้
เขาเรียกอะไร เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้แล้ว จำไม่ได้แล้ว เราตัวนู้น ส่องไม้ ส่องไม้ Muab txav tsis ka, muab txav tsis ka. Muab vaj kov txav. มาครับ ได้แล้ว
ได้กบตัวหนึ่งแล้ว ตัวนั้นน่ารัก นี่ไง กบสวย
ๆ ได้แล้ว
ไม่เจาะ
ได้แล้วก็มัน
โอ้ย
ยิงนี่
จังเรื่อง
โอ้ย ต่อ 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 ต่อ
ไม่เจาะ อีแมงไม่เจาะจับ